ไหนผมนี่โอ้โหเป็นร่างทองเลยผมอ่ะก็ค่อนข้างที่แบบ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับผมใครที่สนใจเติมแพ็กเกจเกม LINE Rangers ในระบบ iOS ราคาถูกกว่าตัวเกม ผมขอแนะนำเป็นเจ๊น้ำการค้า Top Up Center เลยเพจเติมเกม LINE Rangers และเกมอื่นๆอีกมากมาย บอกได้เลยว่าร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และเปิดมานานกว่า ห้า ปีสำหรับใครที่สนใจก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันได้ ที่เพจเจ๊น้ำการค้า Top Up Center ลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description และก็ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผม ก็สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง iSunfunny นะผมสำหรับคลิปนี้ผมจะมาทำการปั้นตัวของฟรีเลนเป็นร่างเก้าดาว max นั่นเองทำตามที่ผมได้โพสต์ไปในชุมชน YouTube นะผมว่าขอหนึ่งร้อยไลค์ผมจะปั้นตัวของฟรีเลนเป็นเก้าดาว max นั่นเองอ่ะเนื่องจากว่าผมได้ปั้นตัวของเฟรุน max ไปก่อนหน้านี้นะผมใครที่ยังไม่ได้ดูก็สามารถย้อนหลังไปดูกันได้นะผมว่าตัวของเฟรุนเก่งขนาดไหนในร่างเก้าดาว max นะผมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาปั้นตัวของฟรีเลนละกันอ่ะว่าตัวของฟรีเลนในร่างของเก้าดาว max ที่มีทั้งเกียร์โดนแน่นอน มีทั้งเกียร์อัปเกรดธาตุมันจะโหดมันจะโกงขนาดไหน แล้วก็มันจะเก่งอย่างที่หลายๆ คนพูดกันหรือเปล่านะผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่า ตัวของฟรีเลนจะเก่งขนาดไหน ความสามารถที่ผมต้องการนะผมตัวของฟรีเลนผมต้องการสองความสามารถหลักๆ คือต่อต้านไอเทมกับพีชีพสองเองสองความสามารถนี้ผมต้องการมากๆผมไม่รู้ว่าผมจะได้หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยว่า ผมจะได้สองความสามารถที่ผมต้องการหรือเปล่าผมมามาลุ้นกันอัปเกรดเป็นร่างเก้าดาวกันเลยผมแล้วก็เดี๋ยวไปตีบวกกบกันโอ้โหได้ความสามารถพีชีพมาผมแล้วก็ ไอ ดี นี้ผมก็เล่นไปทางด้านของความสามารถนี้อยู่แล้วผมผมก็เลยไม่ค่อยมีปัญหานั่นเองอะชื่อเต็มของตัวฟรีเลนผมคือการจากลาฟรีเลนนั่นเองโอ้โหถือว่าเป็นชื่อที่เหมาะมากๆสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้ผมแล้วก็ตัวนี้ผมเป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมมองว่าน่ารักมากๆผมในเดือนนี้และอีกอย่างหนึ่งโคลาโบใหม่ก็ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วผมส่วนข้อมูลอันนี้ผมจะทำคลิปให้เร็วที่สุดผมเพราะว่าข้อมูลผมได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมแล้วก็ผมน่าจะมีคลิปวิเคราะห์แบบจัดเต็มให้แน่นอนผมแต่ว่าคลิปนี้เราขอมาปั้นตัวของฟรีเลนเป็นร่างเก้าดาว max กันก่อนผมว่าตัวของน้องเขาจะเก่งขนาดไหนผมอ่ะเดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่ผมปั้นตัวของฟรีเลนเป็นร่างเก้าดาว max กันเลยอ่ะตอนนี้ฟรีเลนของเราก็เป็นร่างเก้าดาว max เป็นที่เรียบร้อยแล้วผมอ่ะก็เดี๋ยวเรามาดูค่า status ในร่างเก้าดาว max กันเลยผมว่าตัวของฟรีเลนมันจะเก่งขนาดไหนผมนี่โอ้โหเป็นร่างทองเลยผมอ่ะก็ค่อนข้างที่แบบสวยงามมากๆผมสำหรับโคลาโบในรอบนี้ผมอ่ะถ้าให้ผมแนะนำจริงๆผมไม่อยากให้คนดูปั้นไปร่างเก้าดาว max หรอกผมแต่ว่า ไอ ดี หลายๆ ไอ ดี ของผมผมตามล่าตัวของฟรีเลนค่อนข้างที่เยอะแล้วก็เอาจริงๆมันเป็นตัวอวยของผมผมผมก็เลยตัดสินใจว่าจะปั้นมาเล่นนั่นเอง ซึ่งปั้นมาใน ไอ ดี Alice ไม่เสียใจแน่นอนผมเพราะว่า ไอ ดี นี้เกียร์ถึงแน่นอน แล้วก็แถมยังไม่พอยังมีเกียร์อื่นที่คอย support เรนเจอร์ตัวนี้อยู่ผมผมก็เลยตัดสินใจที่จะ มาปั้น max ใน ไอ ดี นี้เพราะว่า ไอ ดี นี้เป็นแค่ ไอ ดี เดียวนะผมที่ผมเปิดได้ตัวของฟรีเลนมาเล่นนั่นเองเดี๋ยวเรามาดูค่า status ของตัวของฟรีเลนกันเลยนะผมว่าค่า status มันเป็นยังไงกันบ้างนะผมในร่างของเก้าดาว max นะผมอ่ะค่าพลังเวทเดิมให้มาอยู่ที่ สามจุดสอง ล้านผมหรือว่าสามล้านสองแสนผมถือว่าหนักมากๆค่าพลังชีวิตให้มาอยู่ที่เก้าล้านสองแสนถือว่าถึกใช้ได้เลยนะผมอ่ะตัวนี้จุดยืนยืนจุดอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบถือว่ายืนไกลมากๆหลบ skill จากจุดยืนได้แบบชิวๆเลยนะผมอ่ะส่วนอัตราการใช้ skill นะผมอ่ะตัวนี้จะให้อัตราการใช้ skill หนึ่งมาที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เวลารอทักษะของ skill หนึ่งจะอยู่ที่เจ็ดวินะผมส่วน skill สองให้อัตราใช้ใช้ skill มาอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมส่วนเวลารอทักษะตัวนี้ให้อยู่ที่แปดวินะผมอ่ะสำหรับ skill หลักๆก็จะเน้นใช้งานที่ skill หนึ่งเป็นหลักนะผมหรือว่า skill โซทักนั่นเองอ่ะส่วน cooldown เรนเจอร์นะผม cooldown อยู่ที่ สามจุดห้า วิเพราะว่าเป็นร่าง max นะผมอ่ะก็ถือว่าปล่อยตัวได้ smooth แล้วก็แรงมากๆนะผมครับตัวนี้ค่าใช้จ่ายในการผลิตแร่ตัวนี้ใช้อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ ถือว่าไม่เยอะจนเกินไปนะผมถ้าเทียบกับตัวของเฟรุนตัวนี้ใช้น้อยกว่าเยอะเลยนะผมอ่ะเดี๋ยวเราจะไปลองทดสอบกันที่ด่าน stage หลักกันดูนะผมว่า damage ของตัวของฟรีเลนจะหนักหน่วงขนาดไหนกันนะผมอ่ะก็เจ้าตัวน่าจะเก่งพอสมควรเลยสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้ซึ่งด่านที่เราจะมาทดสอบในวันนี้นะผมก็เป็นด่านที่สามร้อยเก้าสิบหกนั่นเองเป็นด่านประจำของผมนะผมจะมาทดสอบเรื่องของ damage ว่ามันหนักหน่วงขนาดไหนกันนั่นเองสำหรับบอสด่านนี้ผมว่าน่าจะฉีกทีเดียวคือหายเลยนะผมแล้วก็แร่ธาตุตอนนี้ใช้อยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบแปดถือว่าน้อยมากๆนะผมสำหรับเรนเจอร์ในร่างของเก้าดาวนะผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า damage skill มันจะแรงอย่างที่ผมได้พูดไปหรือเปล่านะผมตัวนี้มีข้ามสามด้วยนะผมใครที่ยังไม่รู้นะผมว่าตัวนี้มีการข้ามแบบลึกมากๆนะผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า damage skill จะแรงขนาดไหนนี่ฉีดทีนึงคือหายเลยนะผมและอีกอย่างนึงคือ damage มันกว้างมากๆนะผมอ่ะถ้าให้ตีกลมๆคือตั้งแต่หน้าป้อมเราถึงป้อมฝั่งตรงข้ามเลยนะผมโอ้โหแรงแรงจริงๆนะผมตัวนี้อ่ะใครที่ปั้นไปร่างเก้าดาว max บอกเลยว่าใช้กันแบบระยะยาวแน่นอนส่วนใครที่ใช้ไปร่าง hyper อันนี้อาจจะไม่ค่อยเห็นผลได้ชัดเนื่องจากว่าตัวนี้นะผม damage ในร่าง hyper กับร่างเก้าดาวมันคนละโยกกันเลยนะผมและอีกอย่างหนึ่งคือค่าแฝงในร่างของเก้าดาวยังมีด้วยนะผมอ่ะถ้าเป็นตัวเรนเจอร์เก้าดาวนะผมมันจะมีค่าแฝงเฉพาะตัวนะผมบางตัวก็อาจจะมีค่าแฝงที่โกงนิดนึงแต่ว่าบางตัวก็อาจจะเป็นค่าแฝงเช่นค่าแฝงถึกไม่ก็จะเป็นค่าแฝงในการโจมตีเวทที่สูงกว่าปกตินะผมอ่ะเดี๋ยวจะมาทดสอบระยะ skill ให้ดูแล้วกันว่ามันกว้างอย่างที่ผมได้พูดไปหรือเปล่านะผมอ่ะก็จะมาให้ดูแล้วกันว่า skill มันกว้างอย่างที่ผมได้พูดไปข้างต้นหรือเปล่านะผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะกว้างอย่างที่ผมพูดไหม อ่ะก็เดี๋ยวจะมาทดสอบด่านนี้นะผมอ่ะก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะกว้างอย่างที่ผมพูดหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูแถวหลังเลยนะผมอ่ะผมจะไม่โฟกัสเลยนะผมว่าจะถึงไหนนี่โอ้โหคือแบบ นี่ยิงตั้งแต่หน้าป้อมตัวเองนะผมแทบจะสุดจอเลยนะผมสำหรับ damage skill ตรงนี้นะผมอ่ะนี่เดี๋ยวก็รู้ๆกันอยู่นะผมเดี๋ยวน่าจะมีสเก็ตมาถึงตัวนี้ได้เลยนะผมอ่ะ โอ้โห damage มันลึกจริงๆนะผมสำหรับตัวของฟรีเลนปั้นมาไม่เสียใจแน่นอนนะผมสำหรับเจ้าตัวนี้นี่ยิงทีนึงคือหายหมดเลยนะผมอ่ะบอสด่านนี้แทบจะไม่แบบ สู้ตัวของฟรีเลนไม่ได้ด้วยซ้ำนะผมอ่ะสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้ถือว่าเก่งมากๆนะผมโอ้โหคือ ปั้นมาไม่เสียใจแน่นอนนะผมสำหรับ ไอ ดี นี้แต่ว่าถ้าเป็น ไอ ดี มือใหม่ผมก็ยังแนะนำเหมือนเดิมว่าไม่ควรปั้น max ในเดือนนี้นะผมสำหรับตัวโคลโบที่เป็นตัวของเฟรุนกับฟรีเลนสองตัวนี้ปั้นเป็นเก้าดาว max ไม่คุ้มแน่นอนนอกเหนือจากว่าจะเป็นตัวอวยของหลายๆคนหรือว่าเป็นตัวที่หลายๆคนชื่นชอบนะผมอันนี้ผมจะแนะนำว่าปั้นได้แต่ถ้าเป็นตัวที่ไม่ค่อยอวยสักเท่าไหร่แล้วก็อยากจะปั้นมาแบกทีมจริงๆผมแนะนำนะผมว่าไปหาตัวอื่นๆมาเล่นจะดีกว่านะผมสำหรับรูบี้ก็ไม่มีเดี๋ยวผมขอไปรับรูบี้แล้วก็มาเล่น พี วี พี ให้ดูกันสักเกมสองเกมแล้วกันว่าตัวของฟรีเลนมันเก่งอย่างที่ผมได้พูดหรือเปล่าแล้วก็ damage มันจะสู้พวกแบบตัวที่เป็น ตัวใหม่ๆได้หรือเปล่าผมอ่ะรับมาสักห้ารูบี้แล้วก็มาตี พี วี พี ให้ดูผมอ่ะก็น่าจะสู้ได้แหละสำหรับลีกแถวนี้ผมอ่ะก็เป็นลีกที่ไม่ค่อยสูงสักเท่าไหร่แล้วก็ตัวฟรีเลนผมเป็นตัวจำพวกที่ damage ยิงทีหายเลยนะผมอ่ะก็เลยทำให้ลีกบนๆแถวนี้ใช้งานดีนะผมอ่ะก็นี่เรามาเจอกับ damage ธาตุไม้สองตัวนะผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวของฟรีเลนของเราจะสู้ได้หรือเปล่านะผมในร่างของเก้าดาว max อีกทั้งใส่เกียร์โดนแน่นอนบวกกับเกียร์อัปเกรดธาตุผมอันนี้คือสู้ได้แน่นอนเลยนะผมคือแทบจะไม่ต้องพูดถึงอะไรด้วยซ้ำนะผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแผงหลังของฝ่ายตรงข้ามจะหายหรือเปล่านะผมนี่ โอ้โหบอกเลยว่าตัวของชิงเอโอกับตัวของอ่า ตัวของแอมิเลียของฝ่ายตรงข้ามไม่ได้ยืนแน่นอนนะผมแทบจะยืนไม่ได้ด้วยซ้ำถ้ารับ damage ตัวของฟรีเลนนะผมนี่โอ้โหคือหนักหน่วงจริงๆนะผมแถมยังไม่พอตายปุ๊บก็ยังมีความสามารถในการพีชีพด้วยนะผมพีชีพระดับสองด้วยนะผมคือหนักหน่วงแล้วก็แถมยังไม่พอมีความสามารถสุดโกงด้วยนะผมอันนี้ถือว่าใช้งานได้เลยนะผมนี่ ทีมฝ่ายตรงข้ามก็ถือว่าเก่งเหมือนกันนะผมแต่ว่าถ้าเจอ damage เราขนาดนี้ก็ไม่น่าจะสู้ได้นะผมสำหรับทีมฝ่ายตรงข้ามเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะยิงแบบหายเลยไหมนี่พัดมาทีนึงคือน่าจะหายหมดแผงเลยนะผมนอกเหนือจากว่าเรนเจอร์ตัวนั้นจะเป็นธาตุที่ชนะทางตัวของฟรีเลนนะผมอ่ะอย่างเช่นตัวของน้องเลมนะผมอ่ะน่าจะเป็นตัวชนะทางธาตุอาจจะสู้ไม่ได้แต่เราก็สู้ได้ด้วยความสามารถที่เป็นความสามารถเก้าดาวนะผมพอตายปุ๊บก็จะสุ่มติดให้เรนเจอร์ฝ่ายตรงข้ามตายไปด้วยนะผมอันนี้คือความสามารถสุดโกงอีกหนึ่งความสามารถนั่นเองก็ถือว่าสู้ได้ไม่ยากเย็นนะผมสำหรับเกมนี้แต่ก็ต้องใช้ item อยู่นะผมเนื่องจากว่า ถ้าเราสู้แบบนี้ระยะยาวนะผมอ่ะทีมของเราจะเสียเปรียบนั่นเองอ่ะเดี๋ยวเรามาสู้กันอีกสักเกมแล้วกันว่าจะเป็นยังไงกันโอ้โหทีมนี้เจอแบบแข็งเลยนะผมเจอทีมแข็งเลยเพราะว่ามีทั้งตัว buff ตัวชนแล้วก็มีตัวป่วนด้วยนะผมนี่คือครบเครื่องแน่นอนแต่เราไม่กลัวนะผมเราจะใช้ตัวของฟรีเลนในการไปตบทีมฝั่งตรงข้ามนะผมไม่รู้ว่าทีมฝั่งตรงข้ามจะตบเราหรือเปล่านะผมเพราะว่าตัวทีมของเราก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะผมนอกเหนือจากว่าเรามีตัวของฟรีเลนในร่างเก้าดาว max นะผมอ่ะนี่ก็ถือว่าสู้ได้อยู่นะผมไม่ใช่ว่าสู้ไม่ได้เลยนะผมอ่ะก็ถือว่าสู้ได้ระดับหนึ่งแล้วกันอ่ะผมก็ไม่ได้อวยตัวของอาฟรีเลนขนาดนั้นแต่ damage อย่างที่พูดไปผมว่า damage มันหนักหน่วงจริงๆผมนี่ฉีดทีนึงคือการันตีเลยผมว่าตายผมยิ่งมีเกียร์โดนแน่นอนบวกกับอัปเกรดธาตุแบบนี้ใช้งานได้แบบระยะยาวเลยนะผมอ่ะใครที่อยากจะลองทีมหรือว่าอยากจะลองตีตัวของฟรีเลนใน ไอ ดี ผมผมก็สามารถมาตีกันได้ผมอ่ะก็เป็นคลิปแบบ ถือว่าเป็นคลิปปั้นแม็กตามคำขอละกันผมเพราะว่าผมก็อยากปั้นแม็กตัวนี้อยู่แล้วผมอ่ะเนื่องจากว่าผมเปิดไม่ได้ใน ไอ ดี หลักผมก็เลยมาปั้นใน ไอ ดี นี้ผมอ่ะก็ตามนั้นเลยถือว่าเก่งผมสำหรับตัวของฟรีเลนสำหรับใครที่ใช้ตัวของฟรีเลนอยู่ผมแล้วก็คิดเห็นยังไงว่าตัวนี้เก่งขนาดไหนหรือว่าใช้งานเป็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะผมส่วนใครที่ยังเปิดไม่ได้ในโคลาโบนี้ผมแนะนำว่าเก็บไปเลยนะผมเพราะว่าตัวในเดือนนี้ไม่ใช่ว่าเก่งขนาดนั้นผมเป็นตัวที่ skill มันเคยมีอยู่แล้วนะผมถ้าให้เทียบก็ตัวของฟรีเลนเทียบตัวของไมกี้เลยนะผมแล้วก็ตัวของไมกี้จะมีความสามารถที่ดีกว่าเนื่องจากว่าเป็น combo หยุดเวลาห้าวิส่วนตัวของฟรีเลนถ้าให้เทียบก็เป็นตัวของชิโอแต่ว่าตัวของฟรีเลนแอบจะ ตัวของเฟรูนผมแอบจะมีข้อดีนิดนึงเนื่องจากว่ามีเกียร์สนับสนุนที่เป็นเกียร์ในรอบนี้ที่เป็นเกียร์ธาตุน้ำผมที่ใส่ให้กับตัวของเฟรุนแล้วจะเพิ่มระยะ skill ได้กว้างขึ้นนั่นเองอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข้อดีที่ทำให้ตัวของเฟรุนแอบใช้งานดีกว่าตัวของฟรีเลนผมอันนี้คือลีก top ๆเขาจะรู้กันผมว่าตัวไหนใช้งานเป็นยังไงแล้วก็พอมาใช้ในทีมผมตั้งรับกับเกมเล่นเองมันจะเป็นยังไงผมเขาก็เลยเลือกที่จะใส่เรนเจอร์อ่าแทบจะไม่เหมือนกันเลยผมสำหรับลีกบนๆอ่ะประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปปั้นเรนเจอร์ผมอ่ะก็เป็นตัวที่ผมอ่าเล็งไว้ตั้งนานแล้วผมตั้งแต่ที่ผมเปิดได้แล้วผมว่าตัวนี้ต้องขึ้นเป็นเก้าดาวแน่นอนผมอ่ะก็ตามนั้นละกันส่วนใครที่อยากเห็นคลิปอ่าโคลาโบที่จะมาผมหรือว่าคลิปวิเคราะห์โคลาโบก็รอดูคลิปเต็มกันได้เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแน่นอนผมตัวก็คล้ายๆตัวของฟรีเลนเลยผมมีมัดจุกสองจุกผมแถมยังไม่พอเป็นสีชมพูด้วยผมถือว่าเป็นธีมน่ารักมากๆในธีมครบรอบสิบปีผมอ่ะใครที่อ่ะรออยู่ผมก็เก็บหัวกาชาไว้ไว้ได้เลยผมผมว่าความสามารถน่าจะเป็นความสามารถสุดโกงแล้วก็น่าจะมาแค่ตัวเดียวผมเนื่องจากว่าเป็นนอกรอบนั่นเองแล้วก็ตัวเสริมอื่นๆก็น่าจะเป็นตัวธาตุปกติผมถ้าโคลาโบมันมาเยอะอาจจะทำให้ตัวเรนเจอร์ปกติหรือว่าแสงมืดขายไม่ออกนั่นเองอ่ะก็รอลุ้นกันอีกทีแล้วกันว่า จะมาในธีมไหนแต่ว่า skin ป้อมอันนี้ผมจัดแน่นอนครับผมอ่ะสำหรับใครที่ ruby หมดอยากจะเติม ruby ผมก็ขอแนะนำเป็นเจน้ำการค้า Top Up Center เลยครับผมร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดมานานกว่า ห้า ปีแล้วครับผมสำหรับใครที่อยากจะเติมแพ็กเกจตุนไว้เพื่อรอโคลาโบซากุระมิกุผมก็สามารถไปเติมมาได้ที่ร้านเจน้ำการค้า Top Up Center ได้เลยลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description และใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ